สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนโอเดนย่านะต้องรู้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับทาง SQC นะครับกำลังมีกิจกรรมนะครับกับโอเดนย่าก็คือเอ่อ SQC ครบ สาม ปีกับโอเดนย่าครบ สามสิบสาม ปี ตอนนี้มีเลเบลเรียกว่าพิเศษเลยสำหรับเกรดของทางเอ่อ SQC ซึ่งมีแค่สามร้อยเอ่อมีแค่ สองร้อย ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนเลยส่งได้เฉพาะ part ยี่สิบแปด ถึง part สามสิบ นะครับแล้วเพิ่งมีการเรียกว่าเรียกว่าจับฉลากไปเมื่อเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ผมจะบอกว่าผมโชคดีมากเลยที่ผมก็เป็นหนึ่งในสองร้อยด้วยนะครับผมก็มารู้ว่าเอ๊ะแล้วเราผมจะส่งการ์ดใบไหนเนี่ยไปเกรดดีนะครับต้องบอกว่าตัวตัวตัวผมเองนะครับผมตั้งแต่ยี่สิบแปดจนถึงสามสิบเนี่ยผมชอบที่สุดเลยคือ part ยี่สิบแปดนะ part อื่นผมรู้สึกผมเฉยๆนะเพราะฉะนั้นผมก็จะส่ง part ยี่สิบแปดไปเกรดด้วยนะครับซึ่งในเวลา part ยี่สิบแปดทั้งหมดเนี่ยนะครับเอ่อใบที่ผมเรียกว่าชอบที่สุดเลยก็ต้องเป็นแน่นอนนะครับ ใบที่หนึ่งสองแปด อ่าใบ ทรังนะครับฟันฟิสอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่าซึ่งต้องบอกกันว่า เอ่อ ซึ่งถ้าถ้าใครที่สะสมโอเดนย่าก็ต้องรู้นะว่าไอ้ใบ ใบนี้เนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงนะครับก็คือมันมีแบบ อ่าเรารู้แล้วอันนี้นี่เป็นแบบ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ ก็คือนะเป็นเป็นปั๊มทองนะครับส่วนแบบนี้เนี่ย นี่คือ R นะครับนี่เป็นแบบ เป็นปั๊มแบบปกตินะสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าทั้งแบบ R และ เอส อาร์ เนี่ยมันมีความพิเศษไม่รู้ผมไม่รู้ว่า เป็นผิดพลาดแล้วว่ายังไงนะเพราะต้องบอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้เนี่ยเป็นทรังกับฟีสใช่ไหมครับแต่ว่า มันมีการพิมพ์ผิดนะครับเป็น เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นทรังกับเซลล์นะครับซึ่งไอ้ error เนี่ยนะครับมันจะทำให้ไอ้มูลค่าของการเรียกตอนนี้ เอ่อ สูงกว่าแบบปกตินะครับซึ่ง เอาเรียกว่าปัจจุบันนะที่ผมเห็นอยู่คือถ้าเป็นแบบว่า เอส อาร์ แบบแบบเนี้ยนะครับใบถูกเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะต่อใบนะครับส่วน เอ่อที่เป็น เอส อาร์ ที่เป็น error พิมพ์ผิดเนี่ยนะครับมันก็อยู่ผมเห็นอยู่ประมาณเอ่อ สี่พัน จนถึง สี่พันแปดร้อย นะ สี่พันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับอ่าซึ่งก็เรียกว่าเกือบสองเท่านะคราวนี้เนี่ยผมจะส่งไปไหนไปดีต้องต้องบอกว่า ผมเองเนี่ยนะครับ มีที่ผมมีใบนี้อยู่ประมาณสามใบนะแล้วก็ สองใบเนี่ยผมส่งไปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็นเกรดแบบ custom ด้วยนะครับซึ่งใบนี้เป็นแบบ R นะครับ R ซึ่งมีอันนี้เป็น R Error ด้วยนะครับแล้วก็มีลายเซ็นคุณแซมโอเนย่าด้วยซึ่งอันนี้ผมส่งไปเกรดแบบ custom นะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับอันนี้ นะฮะ เก้าจุดห้า นะครับกับ ผมส่งไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือใบนี้นะครับตอนที่ผมส่งไปครั้งครั้งก่อนนะครับก็คือเป็นเอ่อ เอส อาร์ ที่เป็น Error เหมือนกันนะครับซึ่งได้ เก้าจุดห้า เหมือนกันเลยแต่ว่า พอครั้งนี้เนี่ยผมก็เอ๊ะ ส่งใบไหนไปดีนะครับ จริงๆเนี่ยผมเหลืออีกใบนี้ใบหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เกรด แต่ผมกำลังคิดว่านะครับ คือ เอ่อเนื่องจากว่าเป็นใบแบบแบบว่าปกตินะผมอยากจะเก็บเป็นเซตเดียวกันอยู่ในอยู่ในเรียกว่าการ์ดกับคนอื่นกับใบอื่นด้วยนะครับที่เป็น เอส อาร์ เหมือนกันผมซึ่งซึ่งผม เอ่อสะสมครบหมดแล้วนะครับผมก็จะเก็บไว้ด้วยกันงั้นในใบนี้เองเนี่ยผมเลยไม่อยากจะไปส่งไปเกรดนะครับงั้นผมก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะ ส่ง เจ้าใบนี้นะครับซึ่งบอกเป็นใบที่ผมหนึ่งในใบที่ผมชอบมากนะฮะไป เกรด นะครับจะเรียกเรียกว่าเกรดได้หรือเปล่าไม่รู้นะต้องบอกว่าก็ส่งใบเนี้ยไปไป re-slab ใหม่นะครับเป็น slab ที่เป็น ครบรอบสามสิบสามปี นะครับโอเดงยากับสามปี เอส คิว ซี นะครับซึ่งผมติดต่อทาง เอส คิว ซี และ เอส คิว ซี บอกว่าโอเคนะครับที่จะผมจะส่งตัวใบนี้เนี่ยไปเดี๋ยวเขาจะแกะแล้วก็ใส่อันใหม่ให้นะซึ่งต้องบอกว่าเออถ้าเทียบกันเนี่ยผมก็จะบอกว่าไอ้ตัว custom อันเนี้ยนะฮะก็ดูสวยกว่าอันนี้ผมก็เลยว่าอืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะส่งใบนี้เนี่ยไป เอ่อ re-slab ใหม่นะครับเป็นแบบ slab ที่เป็น นี่เนาะแบบพิเศษนะครับซึ่ง เดี๋ยวพอผมได้กลับมาเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่าหน้าตาของไอ้ตัว slab พิเศษเนี่ยนะครับที่เป็นเอ่อสามสิบเอ่อสามสิบสามปีโอเดงย่าสามปี เอส คิว ซี เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวเจอกันนะครับ อ่าโอเคครับแล้วก็อันนี้ผมได้กลับมาเรียบร้อยแล้วครับประมาณเดือนกว่าเลยทีเดียวนะเพราะว่าผมเหมือนเขาว่าเขาจะรอแบบให้ อะไรนะเรียกว่าเกรดพร้อมๆกันทั้งเซตเลยนะสำหรับคนที่ได้สิทธิ์สองร้อยคนนะครับอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะอันนี้ผมเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะเพราะว่า มันเป็นการแบบเหมือน re-slab อ่ะงั้นเกรดมันควรจะเท่าเดิม นะครับอ่าเป็นแบบนี้ก็ได้ผมว่าก็โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ อ่า อืม แล้วก็มันต้องเป็น เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะครับอ่าดูซิตรงกันไหม สิบ เก้าจุดห้า สิบเก้า โอเค ตรงกันก็คือเหมือนเดิมกับ ตัวใบเก่านะครับอ่าคราวนี้ลองลองมาดูใกล้ๆนะเฮ้ยผมเชื่อว่ามันผมว่ามันแบบ ไอ้ตัว slab มันแบบสีสวยมากเลยสีสดมากเลยลองดู เออแล้วถ้ามาบวกกับการ์ดที่มันเป็นแบบเป็นฟอยล์เป็นอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ เข้ากันสุดๆนะ ให้ดูนะครับนี่อันนี้ก็จะเขียนเบอร์นี่นะฮะหนึ่งร้อยสี่ทับสองร้อยไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นเลขสามนะครับ ก็คือเป็นเอ่อสามครบรอบสามปีนะนี่คือสามรอบครบรอบสามปีของ เอส คิว ซี แล้วก็มี โลโก้โอเดนย่าอยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่อ่ามีเขียนตรงนี้ด้วย สามปีตรงนี้ด้วยนะครับ Third Year Anniversary ของ เอส คิว ซี นะฮะ เก้าจุดห้า นะครับอ๋อ นี่อ่ะข้างหลังยังไงอ่า นี่ นะครับอ่าซึ่ง ผมอยากจะให้ดู ว่าเป็นอะไรนะเป็นพัฒนาการของ เอส คิว ซี พอดีผมต้องบอกว่าผมเองผมก็เป็นคนส่งกับ เอส คิว ซี ตั้งแต่ แรกๆเลยเรียกว่าสมัยก่อนถ้าจำได้นะฮะคือต้องมานั่งจ้องกดกันหน้าเว็บอะ คือเป็นเป็นวินาทีจริงๆถ้าใครไม่เคยจองมาก่อนไม่รู้เป็นวินาทีจริงๆนะคือ จองปุ๊บเนี่ยคือถ้ากรอกไปไม่ทันปุ๊บเนี่ยไม่ได้จริงๆนะตอนนี้ผมว่าก็ดีขึ้นละนะครับอ่ะ เปรียบเทียบกับนี่ อันนี้ผมให้ดูอ่าอันนี้เป็น รุ่นแรกๆเลย ของ Slab เอส คิว ซี ถ้าสังเกตนะครับเจ้าตัวที่เป็นกัน กันการ์ดตัวนี้จะเล็กๆเลยเห็นไหมนี่อันนี้คือเมื่อก่อนนะครับทั้ง ขอบสี่ด้านเป็นแบบนี้หมดเลยนะแล้วก็จะเหมือนเป็นร่องลงไปอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ นี่คือ slab ของ เรียกว่าเป็นเป็น น่าจะเป็น first slab เลยอ่ะผมแล้วก็ข้างหลังนะนะอ่าแต่ผมให้ดูแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยนะครับเป็นนะครับเป็นแบบว่าเป็นขอนอะแบบใหญ่ๆเลยซึ่งผมเชื่อว่ามันทำให้การ์ดเนี่ยมันมันอยู่แบบติดกันนักมากขึ้นนะอันเนี้ยนะครับ อ่า อ่า นี่แล้วก็ข้างหลังเมื่อก่อนก็เป็น ไม่มีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ผมว่า เป็นมีเขียนว่า เอส คิว ซี ผมว่าผมว่ามันมีมานานแล้วนะไอ้ตัวนี้นะ อ่าอย่างนี้ อันนี้คือแรกๆใช่ไหมอันนี้ของของครบรอบหนึ่งปีนะครับก็คือครบรอบปีแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เริ่มเปลี่ยนแบบเริ่มเหมือนกันแบบปัจจุบันละเห็นไหมฮะ ผมว่า slab คล้ายกับของปัจจุบันละก็คือเมื่อ เรียกว่าปีแรกเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ข้างหลังก็มี เอส คิว ซี ด้วยอย่างนี้อ่า นี่ผมให้ดูเปรียบเทียบก็เป็นพัฒนาการ slab ของตัว เอส คิว ซี เองนะครับแล้วก็ เอออันนี้ อันนี้ผมเชื่อว่ามันเขาทำดีมากนะฮะอย่างแรกก็คือต้องบอกว่าขนาดของการ์ดโอเดงย่าเนี่ยมันเล็กกว่า เรียกว่าการ์ดทั่วๆไปอย่างพวกดราก้อนบอลพวกนี้นะครับอ่าแต่ว่าพวกนี้ปุ๊บพอใส่ปุ๊บมันจะพอดีเลยเนี่ยไหมฮะ แต่พอมันเป็นโอเดงย่าปุ๊บเนี่ยเขาเขามี เอ่อถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับเขามี sleeve ข้างในที่ป้องกันการ์ดและข้างในหนึ่งอันนะเป็นแบบเหมือนเป็นขุ่นๆเลยอันนี้ข้างในเนี่ยนะฮะแล้วก็มี slab อีกหนึ่งอันซึ่งอันนี้เองเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือน ยึดนะ เจ้าการ์ดเนี่ยไม่ให้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับอ่าซึ่ง ดูดีดูสวยแต่ผมว่า แหมถ้าถ้ามันอยู่แบบ ตรงกลางกว่านี้อีกสักนิดนึงเนี่ยจะแบบ perfect perfect จริงๆนะอันนี้ผมมันดูแบบนะฮะอันนี้ไอไอตัวการ์ดเนี่ยมันเลื่อนไปทางซ้ายหน่อยผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนหรือเปล่าลองลองเขย่าเขย่าดู อ๋อมันเลื่อนได้มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนอันนี้นะฮะ คือ บนกับล่างเนี่ยลองดูนะ อ๋อโอเค บนกับล่างก็เลื่อนได้นะฮะเอออย่างเงี้ยนะฮะเออแต่แต่ก็อย่าอย่าไปเขย่ามันเยอะนะเออผมผมว่าบนบนกับล่างเนี่ยมันมี space เหลือเยอะพอเราเขย่าปุ๊บเนี่ยนะครับการ์ดมันเหมือนมันผมว่ามันถูกับ ข้างในอ่ะเออผมว่า อย่าอย่าเขย่าตรงนั้นขึ้นลงเยอะเลยแต่ผมข้างๆเนี่ยอาจจะพอได้นะ เพราะว่า space มันมี space ของการ์ดกับตัว sleeve ข้างในเนี่ยมันมันไม่ได้เหลือเยอะนะแต่ว่าไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยมันเหลือเยอะเราสามารถปรับ ให้มัน ตรงกลางได้ให้มันแบบดูสวยๆ สวยๆอย่างนี้ อ๋อนี่โอเค ผมว่ากลางแล้วดูสวยเลยนะ โอเค นะฮะก็ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับตัว กรอบเอ่อสามปี featuring กับโอเดนยาที่เป็น Limited Edition สองร้อยใบนะครับโอเคนะฮะแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ